ครับตอนไหนก็ได้สำหรับผมแต่ประธานพูดเองให้เจอกันข้างนอก
ท่านท่านประธานครับ
ครับผม
ครับ
เดี๋ยวผมทำหน้าที่ก่อนนะครับ
แต่แต่นักเลงเนี่ยท่านประธานประธานเนี่ยคุยกับผมข้างนอกใช่ไหมครับ
ตั้งคณะกรรมการ
งั้นเดี๋ยวก็เชิญได้เลยครับ
เดี๋ยวผมทำหน้าที่ของผมก่อนนะครับ ผมไม่ใช่นักเลง ผมไม่ใช่เจ้าพ่อนะ
ประธานพูดเองนะครับ ประธานพูดเองแล้วใครนักเลงครับ ท่านท่านประธานครับ
ระเบียบวาระที่ห้า
ท่านประธานครับ
เชิญครับ
ขออนุญาตครับรบกวนท่านประธานเนื่องจากว่า
ครับ
ผมชาดาไทยเศรษฐ์
ครับ
สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดอุทัยธานีพรรคภูมิใจไทย เมื่อเช้านี้ ท่านรองประธานได้แถลงข่าวได้ได้ได้กล่าวบนณท่านประธานแห่งนี้นะครับ ว่าเหตุการณ์เมื่อวานนี้ นะครับแล้วท่านประธานบอกว่า เป็นระเบียบของ ที่จะเปิดเผยรูปได้นะครับ ผมไม่ติดใจแต่ท่านประธานบอกว่ากล่าวหารุนแรงว่าประธานไม่ลำว่าประธานลำเอียง ผมว่าผมไม่ได้พูดนะเรื่องประธานลำเอียงแล้วสิ่งหนึ่งที่ประธานพูดมาว่าจะเป็นสส อายุมากอายุน้อยซึ่งมันไม่เกี่ยวครับสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร มีสิทธิ์เท่าเทียมกันจะกี่สมัยจะสิบสมัยจะหนึ่งสมัย หรือจะอายุมากอายุน้อยเท่ากันหมดครับท่านแต่สิ่งที่สำคัญคือว่าที่บอกว่าระเบียบของโสดว่าเป็นแบบนี้แบบที่ท่านได้พูดถึงนั้นผมเรียนด้วยความเคารพ ว่า ผมติดใจว่า ท่าน ท่านทำข้อความนี้ ท่านดูเรื่องกฎหมาย พี ดี พี เอ หรือเปล่า แล้วท่านต้องดูเจตนาในการอภิปรายการเอารูปขึ้นมาหรือจะเป็นแนวทางว่า ต่อไปนี้พิจารณาแต่รูป คำอภิปรายไม่พูดถึงก็ไม่เป็นไรแต่มันต้องมีแนวทางครับแต่สิ่งที่ท่านประธานพูดเมื่อเช้านี้ ผมถือว่า เรื่องมันจบไปแล้วท่านไม่จบ ผมถึงมาพูดตอนนี้ต่อ เพราะการที่ท่านพูดใน บนบัลลังก์เมื่อเช้านี้ ผมถือว่าผมไม่ได้อยู่ในที่ประชุม นะครับท่านประธานจะเอาแนวทางไหน นะครับหรือจะลองให้ผมฟ้องดูเพื่อกฎหมายดีไหมซึ่งผมไม่คิด ไม่ไม่คิดแล้วผมก็ไม่ได้มองว่าท่านประธานผิดแต่ท่านประธานก็พูดเองว่าไม่ได้ดูแต่ผมพูดถึงเจ้าหน้าที่ นะครับผมพูดถึงเจ้าหน้าที่แต่คำแถลงของท่านประธานเมื่อเช้านี้ ผมว่า มันไม่เหมาะสมครับแล้วเป็นเรื่องที่ ท่านไม่จบนะครับผมมาจบแล้วนะครับพอหลังอภิปรายไปแล้วผมถือผมทำหน้าที่แล้วผมก็ทำหน้าที่ของผมตรงนั้นแล้วแล้วผมก็ไม่ได้ว่าท่านว่าท่านลำเอียง นะครับแต่ผมถามว่าวิธีคิดคิดอย่างไรนะครับแต่จะมาบอกว่าอาวุโสอาวุน้อยอายุมากมันเกี่ยวอะไร ผมถามท่านประธานด้วยความเคารพเรารักรักชอบพอกันนะครับแต่เมื่อเช้านี้ผมถือว่าท่านประธานไม่จบนะครับผมเรียนว่าแล้วแนวทางออกแนวทางในการปฏิบัติมาด้วย นะครับพรรคภูมิใจไทยเคยเสนอรูปภาพไป เป็นภาพ เอ ไอ แท้ๆก็ไม่ได้รับอนุมัติ นะครับไม่ได้รับอนุมัติแต่ถ้าลักษณะนี้ได้รับอนุมัติก็จะได้เป็นแนวทางครับในการที่เราจะทำงานต่อไปในวันข้างหน้ากราบเรียนด้วยความเคารพครับท่านประธาน
ขอบคุณครับ ต่อไปนะครับระเบียบวาระที่ห้านะครับเรื่องที่ค้างพิจารณานะครับญัตติเรื่องขอให้สภาผู้แทนราษฎรนะครับ
ประธานอยากคุยกับผมข้างนอกใช่ไหมครับ
ตั้งคณะกรรมการ
งั้นเดี๋ยวก็เชิญได้เลยครับ
เดี๋ยวผมทำหน้าที่ของผมก่อนนะครับ ผมไม่ใช่นักเลง ผมไม่ใช่เจ้าพ่อ นะ
ประธานพูดเองนะครับ ประธานพูดเองแล้วใครนักเลงครับ
ท่านท่านประธานด้วยความเคารพครับ
เดี๋ยวผมทำหน้าที่เสร็จนะครับเจอข้างนอก
ณัฐวุฒิ บัวประทุมครับ ท่าน
ครับตอนไหนก็ได้สำหรับผมแต่ประธานพูดเองให้เจอกันข้างนอก
ครับ
ท่านท่านประธานครับ
ครับผม
ครับ
เดี๋ยวผมทำหน้าที่ก่อนนะครับ
แต่แต่นักเลงเนี่ยท่านประธาน ประธานก็ต้องถอนคำพูดไหมคำนี้
ถอนถอนถอนคำพูด
ท่านประธานผมขอใช้
อ่าโอเคครับจบ
โอ
สิทธิ
ครับ
เคครับ
ประท้วง
เดี๋ยวค่อยเจอข้างนอกนะครับ
ท่านท่าน
เชิญครับท่านณัฐวุฒิมีอะไรครับ
ท่านท่านประธานครับไม่อยากประท้วงท่านประธานตามข้อเก้าอะครับ